Strike กับ Build Strike เออ อันเนี้ยว่าไปอย่าง Strike กับ Build Strike ทำในนี้ได้เลยอ่า Build Strike เอาละครับ ต้นฉบับกับฉบับโมเด็กเล่น <laughs> อะไรวะเนี่ยนี่คือต้นฉบับปะทะโมเด็กเล่นใช่ไหม อืม อยากให้ port ลง พี ซี คือลำบากครับไอ้น้อง เกมซีรีส์ Extreme อ่ะ มันอยู่ในตู้ arcade กับ PlayStation ตั้งแต่ พี ทู แล้ว เออ ตั้งแต่ พี ทู แล้ว น้องเคยเห็นว่าเขาเอาเกมซีรีส์ Versus มาลงคอมมา ไม่มี เออ ไม่มีเลย คือเรียกว่ามันอยู่กับ PlayStation มาตั้งแต่เริ่มต้นแล้ว เออ ตั้งแต่เริ่มต้นแล้ว เขาเลยไม่มีแผนหรอกที่จะทำ port ลง พี ซี อ่ะ ฝันได้เลย ยิ่งโดยเฉพาะเกมซีรีส์ญี่ปุ่น เออ เกมซีรีส์ญี่ปุ่นน่ะ ลง พี ซี น้อยจะตายห่า เออ อย่างเช่นเขาผลิตมาสักร้อยเกมอ่ะเขาจะลง พี ซี สักสามสิบเกม อีกเจ็ดสิบเกมที่เหลือลงให้คอนโซลหมดเลย จริงๆถ้าเราจะเล่นเกมของฝ่ายญี่ปุ่นน่ะ คือควรจะมีคอนโซลติดบ้าน อย่างที่มีไอเอล่าสุดอะอะไรนะ เอ่อ ไอเว็บไหนสักเว็บหนึ่งอะที่ว่าทำโพลมาว่าอะไรนะ คนญี่ปุ่นใช้ พี ซี น้อย เออ มี พี ซี น้อยกว่าคอนโซลอีก เออ แล้วเกมเป็นเกมญี่ปุ่นก็ต้องให้คนญี่ปุ่นเล่น เขาจะมา port ลง พี ซี ทำแมวน้ำอะไรเนาะ ส่วน เอส ดี อ่ะมันเป็นกรณียกเว้น เพราะ เอส ดี มันเคยลงให้กับ พี ซี มาก่อนแล้วครั้งหนึ่ง เออ สมัยก่อนเลย ถึงจะ port เกมนี้นะ คงอีกสักชาติหนึ่งได้มั้ง <laughs> เออ อีกสักปีสองปีนะ ถ้าตีให้นะ เออ อ่า เลจิโดนล่วงแล้ว ไอ้คิระ คิระจะโหดกับรุ่นน้องเกินไปไหมนะคิระเอ้ย โอ้ คิระกันได้เอ้ย คิระโหด เออ คิระโดนยิงล่วงไปแล้ว ไอ้เลจิมึงชนะจริงใช่ไหมเนี่ย เหมือนปล่อยของได้มันโกง <laughs> เลจิมันยิงลงมาเลย โหดมาก คิระจะแพ้ของเด็กเล่นเหรอเนี่ยเพื่อน นายอ่อนลงไปเยอะเลยนะ บอกกูเพิ่งตีกับเอ็กตีมมา ให้เกียรติกูหน่อย <laughs> อะไรอย่างนี้หรือเปล่า เอ้ย เออ ได้อยู่ ได้อยู่ คิระยังพอได้อยู่ โดน โดน เรียบร้อย เสร็จไม้ตาย เต็มเต็ม ไอ้คิระเล่นเกตแก้ ซีดหมด ไอ้คิระเชยถ้าไม่ตายแก้ โอ้ สวย สวยงาม <laughs> ไอ้เลจิใช้ถ้าไม่ตายมา ไอ้คิระสวนกลับเลยครับ โอ้ ไอ้คิระ เองเล่นงี้เหรอเนี่ย เฮ้ย ไอ้เลจิมันชนะจริงนะเนี่ย แต้มห่างกันเยอะเลยอะ เออใช่ใช่ต่อดีกว่า ซีรีส์ Extreme อ่ะมันจะมีภาค Full Boost อ่ะที่เขาทำเกมเถื่อนลง พี ซี อ่ะเออมันมี Extreme Gundam Full Boost ฉบับ พี ซี คือใส่คำว่าฉบับ พี ซี เลยแต่จริงๆคือมันคือเวอร์ชั่นเถื่อนเออเวอร์ชันเถื่อนที่เขาอ่ะสร้างเกมตัวนี้ขึ้นมาแล้วใช้ชื่อว่า Extreme เฉยๆอ่ะเออยิ่งมีเวอร์ชั่นเถื่อนอยู่ใน พี ซี ด้วยเขาคงจะ port ให้เราเล่นหรอ <laughs> ไอ้ยะ กีฬาจะไหวไหมเนี่ยนายอ่ะนายเหลือสองชีวิตนะนายเออนายเหลือสองชีวิตนะเพื่อนเอ้ย เหลือชีวิตเดียวแล้ว ไม่ไหวคีระแพ้ละ โดนเต็มเต็มไม่หลบด้วยนะ เวลาจะหมดอยู่แล้วเนี่ย ไอ้คีระแพ้แล้วเนี่ยเวลาจะหมดอยู่แล้วเนี่ย โดนเต็มเต็มคีระแพ้ไอ้คีระแพ้ของเด็กเล่นเหรอเนี่ย <laughs> ฝีมือนายตกจริงๆเพื่อนเอ้ยเออยังว่าเนี่ยในเรื่องนายไม่ได้เก่งสุดเนี่ยไอ้เก่งสุดคือไอ้อลัน <laughs> อลันมันเก่งกว่าแต่อลันไม่ใช่พระเอกไงเป็นพระรองเออ โอ้แต้มห่างกันสี่หมื่นนะเหอะโอ้โหโหดมาก อย่างกับล็อกออนพี่มาท้าน้อง <laughs> แต้มห่างกันจริงๆ